บาร์บีคิวรีสอร์ทสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 29 กันยานะครับ เดี๋ยวจะให้น้องโจพาไปตรวจบาร์อาหารนะครับ ช่วง 4 โมงเย็นนะครับ ไปกันเลยครับ เอา เนี่ยไปเลย ไปคนเดียวเลย เร็วนิดหนึ่งนะ
<laughs> สวัสดีครับ มาตรวจบาร์อาหาร 16 นาฬิกานะครับ อันดับแรกก็คือหมูสไลด์เนื้อสไลด์นะครับ นี่มันจะเป็นตู้หมูสไลด์เนื้อสไลด์ครับผม อันนี้เครื่องสไลด์นะครับเราจะสไลด์ไปเรื่อยๆครับผม อันนี้บาร์ ทะเลนะครับอาหารทะเลครับผม อาหารทะเลก็ประมาณนี้นะครับ เติมไปเรื่อยๆครับผมมีกุ้งมันน้ำกุ้งขาวนะครับมีปูมีหอย นะครับ นี่มีอยู่ครับ นี่ข้าวผัดไข่ครับผม วันนี้ก็ข้าวสวยนะครับ ขนมจีนครับ ซาลาเปาครับผม อันนี้ของทะเลนะครับเป็น อาหารสำเร็จรูปครับผม ตัวนี้จะเป็นส้มตำนะครับส้มตำ ส่วนตัวนี้ก็เป็นยำครับผมยำปูม้ายำปูอัดยำไส้กรอก เป็นยำหัวนันโลนะครับ ส่วนที่นี่ก็เป็นกุ้งอูเซ่นะครับต้มยำครับผม อันนี้เป็นกุ้งอูเซ่ครับกำลังทานอยู่ครับผม มาดูตัวนี้ครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มครับผม อันนี้คือน้ำจิ้มบาร์บีคิวครับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มแจ่วครับ ส่วนตัวนี้เป็นข้าวสดนะครับอันนี้ไก่พิธดาครับ นี่หมูไส้กรอก มาตรวจบาร์อาหารช่วง 17 นาฬิกาครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นหมูสามชั้นนะครับ ตัวนี้เป็นเบคอนครับ หมูกรอบครับ ปันดอลลี่ครับ หมึกกล้วยครับ นี่ขามือครับผม ตัวนี้ก็เป็น เซลมอนเสียไม้นะครับ เป็นข้าวพาเฮครับผม ทอมปลาเซลมอน นี่แตงโมครับฝรั่งครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของหวานนะครับเป็นผลไม้ครับผมอันนี้ มะม่วงครับ น้ำตาหวานครับ ซูชิครับ แมงกะพรุนนะครับ กิมจิครับ ยำสลายนะครับยำสลาย อันนี้ก็คือ ข้าวแคครับผม ตัวนี้จะเป็นของหวานหมดเลยนะครับ ถ้ามากินหมูทับแล้วก็ไปแท้ด้วยของหวานนะครับของหวานเยอะๆของหวานมีหลามไหลนะครับอันนี้คือ ตีครับ ไอศครีม ตีมีทั้งหมด8รสชาตินะครับ มีรสชาติทุเรียนกะทิ ล่ะ ชามเขียว มะนาว รวมมิตร โรเลซิม โกโก้